ร่มอ่ะมันจะสำคัญก็ต่อเมื่อในวันที่เราเดินตากฝน คนน่ะจะสำคัญก็ต่อเมื่อในวันที่เรามีผลประโยชน์ คนที่เกลียดเราอ่ะ ต่อให้เราตะโกนดังแค่ไหน เขาก็ไม่ใส่ใจเราหรอก คนที่ใส่ใจเราอ่ะ ต่อให้เราเงียบมากแค่ไหน ความรู้สึกข้างในเขาก็ได้ยิน ได้ดีอ่ะอย่าเอาไปเล่า ถึงมีเรื่องเศร้าอ่ะก็อย่าเอาไปพูด ดีกว่าเขาเขาก็หมั่นไส้ พอยากไร้อ่ะเขาก็สมน้ำหน้า เพื่อนอ่ะไม่จำเป็นต้องมีมาก เพราะตอนลำบากอ่ะก็เหลือไม่กี่คน ตอนเรามีผลประโยชน์อ่ะใครๆก็วิ่งเข้าหา แต่พอหมดผลประโยชน์มา คนถามหาก็ไม่มีสักคน ทำดีกับคนไร้ค่า ต่อให้ทำถึงชาติหน้า เขาก็ไม่ว่าเราดีหรอก สี่อย่าที่ต้องมี อย่าทิ้งคนที่เคยร่วมสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนที่เคยร่วมสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ อย่าลืมเป็นผู้ให้